สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับเบาหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็มัดรวมซีนอยเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆผมต้องขอโทษนะครับโค้งสุดท้ายนะครับไม่มานะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นวิ่งลูดในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็เงียบเลย8ก็มาเป็นในเลขหน้านะครับเมื่อวานนี้นะครับผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับมาแค่พี่ๆสายวิ่งสายลูดในรอบเฉพาะกิจแค่นั้นนะครับ8ก็มาเป็นตัวเด่นนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้เรามาสู้กันต่อนะครับวันนี้ก็มีหลายแนวทางนะครับพี่ๆมีหลายแนวทางนะครับ วันนี้แนวทางหุ้นนิกิรอบเช้านะครับก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเน้นนะครับผมเน้นไปที่35นะครับออก53นะครับพี่ๆก็สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้ต้องเอาคืนให้ได้นะครับพี่ๆผมก็ถือว่าเด่นนะครับ ถือว่าเด่นอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ ผมให้ไปที่นะครับ6 4สายวิ่งลูด ผมให้ไปที่6นะครับ62นะครับผม63 67 68นะครับผมส่วนเด่น4วิ่งลูดที่4นะครับก็จะมี42 46 47แล้วก็48นะครับผม ส่วนนะครับที่ผมจะเน้นให้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้ไปที่62นะครับผม68แล้วก็นะครับผมแล้วก็ นี่ครับ47นะครับผมอีกตัวนะครับอีกตัวผมให้ไปที่48นะครับ ส่วนนะครับพี่ๆหลักร้อยในโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้ไปที่เลข9นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข9นะครับ968นะครับผม นะครับ นะครับพี่ๆผมว่าจะเขียน <laughs> เลข8ผมไปเขียนเลข7นะครับ เดี๋ยว FPPFC ก็ว่ามาแต่ไหนอีกเนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเขียนต่อจากนี่ก็ได้นะครับ9 4 8แต่ก็สวยนะครับเนาะ4 5ผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับก็ใครจะลองเอาไปเป็นแนวทางก็ เอาไปเป็นได้นะครับพี่เนาะเพราะว่าอันนี้ผมเผลอเขียนจริงๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ฝากพี่ๆ FC นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าตอบคอมเมนต์นะครับ ตอบคอมเมนต์ที่เนาะพี่ๆเข้ามานะครับเนาะนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะขอตัว นอนก่อนนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยตื่นมาลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ